ต้องเตรียมเหรียญ
2 weeks later.
ละสวัสดีครับมาเจอกับ redm Texas Roleplay นะกับตัวละคร IC Evan Fournier เนาะ ก็จะมาปลูกฝ้ายกันวันนี้ ว่าเป็นคนสุสานมาเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยดี <laughs> จับเรียบร้อยตามระเบียบ ไม่น่าไปช่วยเลยว่าจะไปช่วยเจสันเท่าหน่อยเมื่อวานเจสันโดนลงไปแม่น้ำไงกะจะไปช่วยอีกรอบนึง
แล้วล่ะฉันเจอไอ้ นักปลูกฝิ่นมือหนึ่งแล้ว
อ้าวว่าไงไวเปอร์
ใช่ นักปลูกฝิ่นมือหนึ่งเราลองควบคุมตัวมันไป
ควบคุมอะไรจะมาปลูกฝ้ายเดี๋ยวฟินอะไรเหรอ
คุมตัวยกมือขึ้นเลยพอดี
เอาอะไรแล้วอะไร
แกค้าฝิ่นไปถึงไหนแล้วฮะ
ขาอะไรน่ะไม่ได้ขาโอ้
โอ
ก็จะไปขาทุกวี่ทุกวัน
้ รถบ้านดีขึ้นเยอะไปซ่อมมาด้วย
ซ่อมอะไรดูเป็นรูเนี่ยนะรู โดนโจรป่ายิงกันน่ะ โอ้
<laughs> ก็วิ่งหลบหลังกระสุนหลังรถบ้านแกกันนะพอดี
อันนี้ไปไหนมาเนี่ยไวเปอร์
พา ฝึกงานไปดูงานเรื่อยๆเปื่อย
ไม่ต้อง
ถ้าอยากได้บ้านแกฉันหงุดหงิดชิบหายเลย
แล้วไง <laughs> ก็ช้าไปน่ะช้าไปตั้ง
โคตรหงุดหงิดเลย
โอ้โห
แก
เป็นเดือน
ไม่ยอมขายฉัน
บอกแล้วโอ้คุยตั้งนานเลยว่าจะขายบ้านขายบ้านน่ะ
ตอนนั้นมันรู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดีกว่า
<laughs>
ตอนนั้นมีอยู่3 คนเนี่ยหาค่าบ้านต้องหาอะไรไปจ่าย
เอ้าจะก็ยังอยู่3
หมด
คนได้เลยโอ้คนละ5,000เอง
คนละ5,000อีกเห็นใช้คำว่าเองไง
เอาเองสิ
แกดูแกขาย ฝิ่นสู้ชีวิตจะตายพอดี
โอ้ ไงหงุดหงิดไหมเป็นไงล่ะบอกเลยว่าบ้านนั้นมันดีมันทำเลดีสวยงามแล้วเอาบ้านอะไรไหนว่าไอ้ซิลเวอร์เอทบอกใช่ไหมบ้านพวกนายเป็นรูเอาไปแลกกับเขาใครเขาจะแลกอ่ะ <laughs>
ทำไมวะว่าไม่รู้ผิดอะไร
เอาใครเขาจะอยากแลกเขาก็อยากอยู่บ้านสวยๆแล้วมันเอาบ้านไปรูไปแลกอ่ะเขาก็เอาเงินให้30,000ก็ยังไม่เอาเลยว่าแต่ท่านชื่ออะไรท่านฝึกหัด
อาชื่อคาโทส
ชื่ออะไรนะท่าน
คาโทส
คาโทส
ใช่เลย
โอ้ท่านเป็น โอริเสียงท่านให้มันเข้มแข็งหน่อยสิ
เฮ้ย
เสียงอย่างนี้ใครเขาจะไปกลัวตั้งไงเสียงแบบไวเปอร์นะเสียงมั่นใจอ่ะเราต้องพูดแบบมั่นใจหน่อยสิ
พูดแบบฉันพูดแบบฉัน
พูดแบบงอมแงมงอมแงมอย่างนี้
ข้าชื่อคราโทส
แต่อย่างนี้ดินี่ระดับ 4ดิ
แล้ว แข็งขรึม
มันงอม
ดูบ้าพลัง
มันต้องเลย
ต่อยหน้าไว้ฉัน
ให้ประชาชนเขาเกรงขามอ่ะนะต่อยโชว์อะไร
โช ว์ให้รู้ว่าเรามีอำนาจ
เฮ้ยเดี๋
ซ้อมไป เย่โชว์หน่อยที
เฮ้ย
นี่คือตำนานในตำนานนะเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวไปสตรอเบอรี่กันต่อดีกว่า
ไม่ใช่ อาเจ๊ไม่มีใครห้ามอยู่แล้วเข้าไปเลย
ครี ฉันไม่ได้คุยกับแกวันนี้
เอาเหรอ
ฉันบอกคนดูงานนี่แกนี่
เอาเชิญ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  โชคดีโชคดี
เอาละวันนี้เราเจอกัน
เจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกัน
เจอกัน
สวัสดีท่านว่าบุรุษเสื้อแดงท่านน่ะ ได้ยินฉันเปล่าท่าน
ใครใครเรียกค่ะ
อ๋อฉันเองอยู่ข้างหลังไงท่านไปหรือยัง
เป็นไงเมื่อวานโดนตำรวจจับแล้ว
ไปแล้ว โดนสิก็ฉันจะไปช่วยนายนะก็เห็นนายวิ่งลงน้ำอ่ะ
โอ้ ท่านช่วยตัวเองก่อน ท่านคิดดูค่ะท่านหนียังไงใครยังอยู่ในเมืองอยู่เห็นโดนเลย
อ่ะแล้วไอ้พวกโจรป่ามันไม่นี่เหรอ
ท่านวนไปวนมาน่ะโดนจับเห็นไหม
แต่พวกโจรป่ามันวิ่งไม่วิ่งไล่นายเหรอนะเจสัน
ไล่ คนมันมีแบบพวกมีวิธีของเขาอะนะก็
อ้าว ไม่ใช่ก็เห็นนายลงไปแล้วก็เห็นพวกโจรป่าไปรุม4 คนน่ะ
โอ้โหสี่คน
กะจะไปช่วย
นี่เจสันเองไงสี่คนก็เอาไมาอยู่
เหรอ ใช่หรือเปล่าฉันเห็นนายวิ่งขึ้นวิ่งลงตรงแถวหน้าผาอยู่ <laughs> เสือขาวๆ
มือ มือเปล่าด้วย
<laughs> ใช่ไง
แหมแล้วก็ไม่บอกไปโจรป่ามันดู
ไม่ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เพิ่งไปคำครั้งแรกเหมือนกัน
1 hour later.
เอ๊ะเดี๋ยวเราต้องซ้อมแผนก่อนไหมเนี่ยให้ฉันยืนเฉยๆใช่ไหม
ไม่ฉันน่ะยืนเฉย
อ๋อแล้วฉันก็วิ่งหนีใช่ไหม
ๆใช่
โอ้
ไม่ต้องวิ่งหนีอะก็ท่านแค่เดินปกติเขาเห็นท่านเขาก็พุ่งไปหาท่านนั่นแหละ
มีโพลิสอยู่ในเมืองหรือเปล่าไม่ใช่เห็นนายแล้วนายก็มายืนคุยกับฉัน
ไม่แต่ท่าน จะพูดไงดีอะ ก็เมื่อกี้มันมีโพลิสบอกว่าเขาจะมาสตรอเบอรี่แล้วท่านกับทะลึ่งมาขายสตรอเบอรี่เนี่ย
โอ้มันไปแล้วเละขนาดนั้นน่ะ ก็ไปดูงานที่อื่นได้แหละ
ก็ต้องเก็บ
เอาเกวียนไว้ไหนอะหรือว่า เก็บเกวียนเลย
จอดหลังบ้านนี่ก็ได้หรือว่าท่านจะเก็บแต่แล้วแต่จอดเฉยๆมันก็เนียน
อ๋อ อ่ะ เดินเดินเนียนๆไปเดินเนียนๆไป มันไม่มีใครเลยอะนั่งรอข้างหน้าก่อนไหมล่ะ
มันมีแค่ในร้านค้าเฮ้ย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 
โอ้ ไปแล้วไปแล้วเหลือคนนึง
มันรอไอ้คนที่ออกไปอ่ะมันรอเราขายแล้วมันจะวิ่งออกมา เราไปเลยดีกว่า
ทำไมรู้แผนแตกแล้วเหรอ
ไม่ปลอดภัยแล้วแผนแตกมันเห็นแล้วละ มันเห็นเราตั้งแต่เราเดินผ่านทางหน้าแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยเราเดินผ่านตรงเนี้ยมันเห็นแล้วแหละแต่เห็นมันยุกยิกยุกยิกอยู่เนี่ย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 
โอ้นายนี่ ฉันไม่ใช่ เฮ้ยมันเหลืออีก2 คนนั่นแหละ เอาฮะ
ข้างหน้าเนี่ยที่ยืนอยู่นั่นนะ
เออไอตกปลาไอตกปลาไอตกปลาเนี่ยเดี๋ยวเออ
ขายกับคนนั้นนะ
นายมีเบ็ดตกปลาไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่นี่นู่นนู่นที่ยืนอยู่นู่นน่ะเห็นปะ
อ๋อบ้านเหรอ
ที่ยืนเท้ายืนเท้าอยู่อ่ะเออนั่นน่ะ
โอ้แล้วโพลิสอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ
เออเราก็เดินเข้าโรงแรมมันมีชั้นสองมันมีห้อง
เออเดี๋ยวฉันเนียนอยู่แถวนี้แหละนายก็ เนียนไป
ท่านก็ ท่านใหญ่ก็ยืนอยู่ข้างๆไอ้นั่นเลยคน
เออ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 
ที่ขายอะ ที่โพลิส
อ่ะสวย เอาสิ เอาสิมีเก้าอี้นั่งได้หรือเปล่าของนาย
นั่งนั่งได้ไหมอ่ะ
ลองไปดู
เฮ้ยหรือจะขายกับคนนั่งนี่
เออเดี๋ยวฉันวิ่งออกมาเอง
ไม่ไม่ท่าน แต่ฉันขายแล้วฉันก็วิ่งขึ้นข้างบนเลยท่านก็ยืนอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่าได้ได้ได้
อุ้ยมันเสี่ยงนะเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยนะ
ทัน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 
หลังบ้านนี่หลังบ้านนี่อยู่แบบนี้ ไปไหนจ๊ะ ฮะ
ฮะอะไร
จะไปไหน
อะไรท่าน จะ
เออ
ก็เปล่าก็จะ
จะไปไหน เออ
หาของจะหาซื้อของกินซะหน่อยเนี่ย
เออ
มาซื้อของกิน
ขนมปัง
มอบหรือเปล่าอย่ามอบหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่ามอบไหม
เนี่ย อะไรนะ มอบอะไร
ถ้าไม่มอบข้าจะใส่แบบไม่มีลดเวลาเลยนะ
เดี๋ยว
แล้วก็พร้อมโดนนวดด้วยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อขนมปังก่อนได้หรือเปล่า
ฮะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าให้ก็ได้เดี๋ยวข้าให้
ไม่ได้ เดี๋ยวให้มีเยอะเลยมีเยอะ
เอาเอา
เออ
ขอหน่อยขอหน่อย
<chuckles>
อยู่ในม้า ว่าจะดูได้กินบัก
เออ ไปเราเดินไปดีๆกันดีกว่าไม่ต้องมัดหรอกไป
มัน อะไรฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออเอาเถอะ อืมยืนอยู่ทนโท่หน้าสำนักงานยังไปขายข้างบ้านข้างสำนักงานเดี๋ยว แกนี่มันสุดยอดจริงๆหาคำไหนมาพูดดีเดี๋ยว
โอลิเวอร์ มันไม่มีอะไรฉันก็แค่เดินเข้าไปดูเฉยๆโอลิ
ไม่มีอะไรเหรอ
ปังปัง
เวอร์
เออเออ
อยู่นิ่ง
ไหนไหนไหนใส่เหรอ
แต่ขนมปังหมดแล้วอยู่นิ่ง
สงสัยต้องหน้าเปื้อนโคลนแล้วเนี่ย
อ่ะ
โอ้เยอะเกินไปหรือโอ้โหเศษขนมปังเอ้าเศษขนมปัง
อันนี้
ยังไม่ได้เสร็จกินได้อิ่มไม่ได้เสร็จครับ
เอา หรือว่าขนมปัง
เอากินซะกินซะ
มันไม่มีอะไรในตัวฉันจะไปดูอะไรล่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวก็รู้ดีไม่ดีอ่ะ
กำลังแบบยืนคุยชิวๆเลย เออ
เอ้ามันไม่มีอะไรก็ตุกเปื้อนหมดอะ
เออเดี๋ยวมีไม่มีก็รู้ในตัว
โอ้ไปคุกใต้ดินโอ้โห มาค้นตรงนี้ก็ได้มันไม่มีอะไรหรอกเชื่อฉันสิ เอ้าไม่เชื่อฉันดิ
เอา ตรงนี้วางวางเดี๋ยว
เอาค้นก่อนค้นก่อนโอ้โหมันไม่มี
เอาให้เลือกค้นหรือนวด
อ้าวถ้าเอาให้ค้นเลย มันไม่มีจริงๆนะครั้งนี้ฉันจะบอกให้
ไม่มีจริงหรือเปล่า
อ้าวให้ค้นให้ดูเลยมันไม่มีจริงๆ
แล้วก็มีสองคนเนี่ย
โอ้โหมี
มี
เนี่ย
ฟีฟ่าอยู่40
โอ้โห
ก็มีฝ้ายมันไม่ใช่ฟีดแต่มีฝ้าย
อืม เดี๋ยวนะข้าไปดูก่อน
แล้วก็มี
เอาเก้งปล่อยฉันสิ
ตัวหนึ่ง ไม่ปล่อยเดี๋ยวต้องเค้นความลับก่อนมีเพื่อนใช่ไหม
เอ๊ะ
ชื่ออะไรเราอะ
มีเพื่อนเหรอฉันฟอนเย่ไง
วันเย่เหรอเอาวันเย่เองเหรอ
แต่ว่า เออก็ มาคนเดียว
วันเย่นี้ มาคนเดียวจริงหรือเปล่า
คนเดียวจริง
เชื่อได้นะ
เอาจริงๆมาคนเดียว แล้วปล่อย
มันอยู่ตรงมันขึ้นมันบอกว่าตรงขายอยู่ที่แกพอดีพอดี
ไม่รู้แต่มันอาจจะเป็นพวกคนอื่นก็ได้ฉันจะไปรู้เหรอฮะ
โอ้ไม่แน่เด็กคนนี้ก็ขายบ่อยด้วยเหรอ
แก้พอได้ป่ะฉันหิวขนมปังอ่ะ จะไม่ได้กินขนมปังเลยล่ะ
ถ้าวิ่งนี่คือขาขาดนะพอดี
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งเออฉันรู้อยู่หมดอ่ะก็มันจะไม่ผิดอะไรอ่ะฉัน ทำไมต้องกากตัวฉันด้วยฉัน ไม่ผิดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย รอโอลิเวอร์ไปเลย ใครมันจะขายข้างในหรือว่ามันขายมันเข้าไปอาบน้ำวะ
จะไปรู้เหรอ อ้าวให้ฉันขึ้นไปได้หรือเปล่าเนี่ยให้ฉันขึ้นไปได้ไหม อ้าวให้ฉันขึ้นไปได้หรือเปล่า
มาสิท่านค้นดูอีกรอบยัง
ว่าคนแล้วกัน
ข้าดูผ่านๆอ่ะแล้วก็รีบวิ่งไปดูดูก่อนอ่ะ
อ่าไปเดี๋ยว
ปัดแย่อยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยๆเลยอยู่
เอามาบักอะไรอีก
ขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึง
เฉยๆก่อนขออีกทีนึงก่อน
เอาจะค้น
อีกสักรอบ
มันไม่มีจะค้นมาให้ฉันดูก็ได้นะมาแล้วมันไม่มี
แล้วแกอยู่กับใครเมื่อกี้ข้างในแล้วน่ะ
ไม่มีก็ฉันคนเดียวเนี่ย ฉันออก
เอ้ยเดี๋ยวมันที่เราไปข้างในวะ
ใครมาเนี่ย
นั่นไอ้พวกนั้นหรือเปล่าไอ้พวกนั้นหรือเปล่าน่ะ
เอ อกาดิก
ขี่ม้าไปนะนั่น ไปค้นสิ
มีแต่ต้นฝ้าย
ลูคัส
อะไร
เนี่ยอยู่ดีมาจับฉันเนี่ย
ให้ตายสิแกมันเอเย่น
เอเย่นอะไรล่ะ
ตั้งแต่ที่เซ็นแล้วเราพอดี
มันไม่ก็มีไม่ได้เอาเปิดสิ มันไม่มี
ไม่มีแค่ตอนนี้เดี๋ยวก็มีแหละ
นี่ปล่อยนี่ฉัน
เมื่อกี้แกอยู่กับใครปัดเย่
นะ อยู่กับใครก็ฉันอยู่คนเดียวฉันก็เข้าไปดูในบ้านหลังนั้นในโรงแรมมันน่ะ
อื ม อยู่ในบ้านกันอยู่ในบ้านกัน เก็บได้มีพิรุธจริงๆเลย
นั่นไอ้พวกนั้นหรือเปล่าไอ้พวกนั้นหรือเปล่าใช่ไอ้พวกนั้นหรือเปล่า ไอ้พวกนั้นน่ะ
เอาเพิ่งมา
ฮะ
บ้าท่านอย่ามั่วอย่ามั่วคนดิคนดิข้าไม่มียาท่านใส่ร้ายนะ
เขาขายกันในนั้นเหรอ
มันมีคนขายข้างใน
ก็นี่ก็มีแต่ท่านเนี่ยอยู่กันสองคนเดี๋ยวท่าน
อ้าวคนดิคนดิ
เดี๋ยว
ถ้าไม่มี
ค้นเลยใช่ค้นเลย
ไม่มีขอคนละ
ถ้าไม่มีก็นี่ไงฟันเย่นี่ให้การเทสเนี่ยถ้างั้น
ให้การเท็จอะไร
เหรียญอะ
เอาท่าน
ไป
เหรียญเลย
ล่าสัตว์มาแล้วก็มาขาย
เลยฟันเย่
ไม่สองคนนี้เขาไปล่าสัตว์กัน
สองคนนี้เป็นคนล่าสัตว์จริง
ใช่
แกใส่ร้ายแกเป็นคนใส่ร้าย
ท่านใส่ไล่ฆ่าเหรอ
คนละ
ฉันก็มาซื้อขนมปัง
จากวันเย่
มาพันเหรียญ
ฉันก็มาซื้อขนมปัง
พันเหรียญเลย
ท่านใส่ร้ายข้าอย่างนั้นเหรอ
ไม่
รู้ไหมข้าเป็นใครอ่ะข้าอดีต sheriff เลยนะท่านจะมาใส่ร้ายข้าเลย
แอบอ้างอีกแล้วแอบอ้างอีกแล้ว
แอบอ้าง
แอบอ้างอีกแล้ว
นี่ฉันก็โดนเหมือนกันอ่ะฉันก็โดนค้นเหมือนกันฉันก็งงเหมือนกัน
ข้าเป็นอดีต sheriff ข้าไม่ทำงานดำหรอกนะ
ใช่ฉันก็นั่นแหละฉันก็โดนมาเยอะฉันก็ไม่ทำหรอกใครจะมาขายตรงนี้อ่ะ
เจ้าน่ะมันพ่อค้ารายใหญ่ได้ข่าวเลย
ใครจะมาขายแบบโอ้โหสำนักงานอยู่นี้มาขายข้างบ้านบ้าหรือเปล่าท่าน
จับไปก่อนถูกไม่ถูกว่ากันทีหลัง
โอ้ยตายสิฉันไปได้ไหนใช่ไหมเนี่ย
ไปอะไรไปปรับ100 วันก่อน
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว อะไร อะไรไม่ยิงขึ้นฟ้ายิงใส่ฉันได้ยังไงเนี่ยยิงขึ้นฟ้าก่อน
ฉันยิงแกที่ไหนแล้วยิงลงพื้น
โอ้ในที่ฉันไปได้หรือยัง
ไปไม่ได้แกโดนจับ
โดนจับอะไรมันไม่มีอะไรจะรีบไปแล้วนี่ ไปขายฝ้ายซะหน่อยปลูกมาตั้ง80 ต้นน่ะ โอเคได้เจอกันเดี๋ยวเจอกันที่เซนเดี๋ยวฉันไปหาที่เซนที่รถดีกว่า
ท่านจะมาใส่ร้ายข้าเรื่องวันนี้
เนี่ย ฉันน่ะโดนใส่ร้ายนี่อยู่ดีเขาก็มาจับฉันน่ะ โอ้
เป็นเพราะสไตล์การแต่งตัวของท่านหรือเปล่า
ใช่คือ
เนี่ยม้าข้ามันได้กลิ่นพิรุธอ่ะท่านพกของ
ไม่มีท่านกินเก่ากินเก่าท่านกินเก่า
ม้าข้ามันโดดอ่ะ มันได้กลิ่นไม่ดีแล้วเนี่ย
กินเก่าฉันก็งงเขามาคนฉันนะ
ม้าข้ามันเป็นม้าที่ถูกฝึกมาไว้ดมของไม่ดี
น่าจะเป็นคนอื่นนะท่าน
เดี๋ยวก่อน มาท่านจะ
ไปแล้ว
A few moments later.
เดี๋ยวจะ
One hour later.
ว่าไง
ทำอะไร
ฮะ <laughs> ก็
น่าสงสัยจริงๆเลย
มารอเพื่อนมารอเพื่อน
ขายยาได้ทีใดน่าสงสัย
ไม่ใช่มารอเพื่อนมารอเพื่อนฉันเลย
เพื่อนคนไหนที่ติดคุกอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นอ่ะเขาบอกให้มารอฉันที่เขาบอกให้ฉันมารอที่เนี่ยนะ
จะว่าคนนั้นแหละ
<laughs> ไม่ใช่
แกเป็นคนทิ้งเพื่อนจริงๆเลย
<laughs> ทิ้งอะไร จะไม่ ก็ไม่รู้เขาโดนอ่ะเขาโดนเรื่องอะไรเขาโดนจับเรื่องอะไร
ไม่จะมีเรื่องเดียวกับแกนั่นแหละ
ไม่ตายสิ
ไปดีกว่านี่
อะไรนี่
โพลีที่นี่จัดการปัญเย่เอา
แล้วนี่จะไปไหนเนี่ยนี่ไปไหน
โอ้ไปแบ็ควอเตอร์สิ เดี๋ยวมีคนไปขายยาขึ้นมาทำไม
อ๋อเหรอเออดีแล้วดีแล้วไปนั่นเขามาแล้วเพื่อนฉัน โอเคแล้วเจอกันพี่บู เขาซ้อมยับเลยเหรอ
ทำยับเลยเขาถามว่าอยู่กลุ่มไหน
แล้วว่าไง
ก็บอกเขาไม่รู้เรื่องบอกท่านเอามาฝากไว้
โอ้ โห แล้วขายได้โอ้มันขายได้เงินอะไรได้เงินไหมหรือว่าขายไม่ได้
ขายไม่ได้ดิ
ยังโดนน้อยนะถ้าขายได้โดนตั้ง40 วัน
โดนยึดอ่ะ
ไม่เป็นไร โดนปรับเท่าไหร่โดนปรับเท่าไหร่
300
300
ตอนแรกบอกว่าถ้า ท่านขายไม่มีกลุ่มเนี่ยโดน 5,000 อะไรสักอย่างนะ
ใช่ใช่ถ้าไม่มีกลุ่มอะไร
แต่มันเหมือนไม่มีใครไม่รู้บุกสถานีมันเสี่ยงโมโลตอฟใส่สถานีนะ
เหรอเมื่อกี้เหรอ
เสี่ยงเอาเลยอ่ะ คันนึกว่าท่านบุกไปช่วยโถ
เกือ แค่เอาตัวเองให้รอด
เสี่ยงมาหยุดเลย
1 hour later.
หน้ากากไหมใส่หน้ากากไหม ตะโกนหน่อยสิฉันไม่ได้ยินอ่ะ
ใส่หน้ากากยัง
เอายังเอา ใส่ไหมจะใส่ไหมล่ะ
เนี่ยใส่อยู่
เอาเหรออ่ะเดี๋ยวจะได้ใส่
เนี่ยตื่นเต้นไงไหมถ้าแบบนี้แล้วเราตื่นเต้นอ่ะ
ดัก มันมีที่ดักรอคนไหมคิดว่าคนผ่านบ่อยๆอ่ะ ตัวกระจอก
อะไรนะ
มันมีที่แบบดักคนไหมที่คนแบบผ่านบ่อยๆตรงไหนพอจะรู้
ไม่รู้ว่าที่ไหนคนผ่านบ่อยอ่ะ ต้องดูก่อนว่าตรงไหนคนผ่านบ่อยจะได้ไปดักตรงนั้น
ตรงไหนที่มันไม่มีเอ้ยนี่เดี๋ยว
เฮ้ยนี่เอาเร็วเร็วเร็วเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาสองคน มาสองคน มันพาสองคนอะ
เราก็สองคนน่ะ
โอ้ยฉันก็ไม่กล้ามาสองคน
โอ้ย
เอาเลยเหรอสองคนก็เอาใช่ไหมเมื่อกี้
สองคนเอาแต่มากกว่าสองไม่เอา
หมาป่า ไปไปมีเข้ารถนี่จะโดนไหมนี่ ใส่หน้ากากเลย
เราก็รีบขายรีบไป
ได้ ตรงไหนแล้วเนี่ย ขวาขวาขวา
ก็ ถ้าเราโดนเราก็บอกว่าเราใส่กันโจรปล้น
ใช่เหรอ
ใส่กันโจรปล้น
ใส่กันฝุ่นก็พอมั้ง แต่ใส่หน้ากากหมูมัน
กันหมูกันฝุ่นไม่ได้
กันฝุ่น
ของเพิ่งซื้อมาก็เลย ลองใส่
อย่ามาอวดหน่อยใช่ไหม
เมื่อกี้สองคนนี้น่าจะสองคนเมื่อกี้น่าจะผวาอยู่
อาจารย์
ใส่หน้ากาก
รีบไปเลยล่ะ ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทรงเราเนี่ยได้อยู่
ซ้อม
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
มันเร็วอ่ะมันเร็วเอามันเร็ว ฉันรู้แหละต้องดักแถวเนี้ยแหละ เดี๋ยวเราไปขายก่อนแล้วเรามาดักแถวนี้ก่อน
ต้องซ้อมก่อนนะนี่เราจริงๆเราใช้ม้าแบบนี้พ่นกันนะมันตามตัวยากดีอ่ะ
เหรอมันตามตัวยากยังไง
มันไม่ใช่ม้าเราอ่ะ ใช่ปะล่ะสมมติเอ้ารู้ได้ไงว่าเป็นเรา เพราะม้าก็ไม่ใช่ม้าเราเราเรียกม้ามามันก็เป็นลายจุด
ไปดูเสื้อฉันมันจำได้ มันมีคนเดียวเดี๋ยวได้เปลี่ยนชุดก่อนดักแถวนี้แหละงั้นก็ดักแถวนี้เลย
ถ้าต้องเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนกางเกงนะ นี่ดักใต้ลมไหม
นั่นๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ท่านหยุดก่อนหยุดก่อน มันไม่หยุดอ่ะไม่หยุด
มันต้องยิงม้าได้ไหมเนี่ย
ท่านไอ้
เฮ้ยมันหยุดรอบหยุดรอบ
หยุดก่อนท่านหยุดก่อนหยุดก่อนท่าน หยุดก่อน ผวา มันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยว
ดักรอแถวนี้ดักรอแถวนี้เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดก่อน
นั่นต้องถอดเอี้ยมออกหรือเปล่า ยิงม้ามันจะผิดไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่เห็นนี่นี่นะ
หรือเราเอาม้าไปบัมมันเลยไหม
เออเดี๋ยวแป๊บนึงขอ ดูชุดก่อนชุดฉันก็มีแต่ชุดเดิม
ถ้าเราจะเป็นคนลวงเอง
ๆได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออเนี่ยปลดอันนึงได้อยู่ได้อยู่ ใส่เสื้อสีเมื่อกี้ดีกว่าวะเอออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ใส่หมวกเลยใส่หมวก
ใส่หมวกถังดีกว่าไหม
เออต้องพางผมนิดนึง
อ๋อ ก็ว่าใส่หมวกถังเลยดีกว่า
หมวกถังเหมือนต้นกระจอกไม่รู้
เดี๋ยวใส่หมวกเหมือนกันก็ได้สีดำสีดำมีอยู่สีดำ
ต้นกระจอก
มาดักรอ
ไม่เห็นใครเลย
เอาหน้ากากเหมือนกันดีกว่าเหมือนนาย
ลองซ้อมเรียก
ซ้อมบทอะไร
เราจะเรียกมันยังไงดี
ยังไงอ่ะเสียงเข้มๆนายลอง เอ้ยยศพวก
ไป
เอาละ
เอากี่ เอาละ
แต่ว่ามันฉันจะขำฉันจะกั้นขำไม่ได้สิถ้าเอาละ
ไม่เป็นไรขำก็ขำเราเป็นโจรตลกไปเลยก็ได้
เอา
นี่คือการปล้น บอกงี้ครับ
เดี๋ยวดูก่อนมีตังค์แล้วมีตังค์หรือเปล่ามีฉันมีอยู่200
เราอย่าไปปล้นคนแบบที่มันดูรวยมากอ่ะเดี๋ยวพวกมัน
ไอ้เมื่อกี้ก็ได้อยู่นะไอ้ แต่ฉันว่าตรงนี้แหละมันน่าจะมีคนมาบ่อยอยู่
กินข้าว
กองทัพต้องเดินในท้องใช่ไหม กินขนมปัง
หิวเกินนี่เราว่างกันระว่างไหนเลยแหละ
มันจะไหวไหม
แต่สองคนมันปล้นธนาคารได้จะบอก
มัน ก็ปล้นได้นะถ้า
ไอ้คนเมื่อกี้มันไปแจ้งแน่เลย
เฮ้ยฉันเนียนอยู่ไหมเวลาหัวโกนหัวโล้น
ได้อยู่ท่านมันมีเยี่ยมอ่ะใครก็จำทำไม่ได้
อันนี้คือก็ เนียนอยู่ไหมเนียนไหมแต่ว่าไม่เนียนเป็นประชาชนใช่ไหมเนียนเป็นคนอื่น
เนี่ยเป็นทั้งเนียนทั้งประชาชนเนียนทั้งคนอื่นด้วย
เนียนเหรอ แต่มันต้องโกนหัวถ้า
ไม่ต้องโกนเขาได้ใส่หมวกเนี้ยเดิน เดินอยู่ได้นิดๆอ่ะจับไม่ได้
โอ้จะไม่ได้อะไรโดนบ่อยจะได้
เดินให้เนียนก็พอ
ท่าน
ว่าไงท่าน ใครโดนโจรปล้นบ้างหรือเปล่า
โจรปล้นเหรอ
โจรปล้นที่ไหนท่าน
ได้ข่าวว่ามีโจรแถวนี้นะ
ไม่เห็นมีนะ นี่เพิ่งไปจับม้ามาดิท่าน
ถ้ามึงไป กำลังจะเข้าเมืองกันเนี่ย ผ่านกันไปไหนกันอ่ะ
One hour later.
มันเนียนเป็นสายลับอ่ะ หาข่าวเราจำได้เรื่อยเปื่อย
ท่านรู้เรื่องการขุดหลุมศพหรือเปล่า
โอ้ ไปมาแล้วเมื่อวานนะ
อ๋อมันเป็นยังไงหรือข้าอยากลองทำบ้างจังเลยนะ
เออเนี่ยเดี๋ยวต้องส่งชื่อไปก่อนนะเดี๋ยวจะพาไป
แล้วก็เราไปกันได้ ตอนนี้ข้ากับท่าน เย่กำลัง วางแผนคิดการใหญ่กันอยู่นะท่าน